สวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับก็วันนี้จะมี Honda Jazz นะขวัญใจวัยรุ่นเลย5ประตู นะครับ Honda Jazz 1.5V นะตัวนี้ 1.5V อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบนอกกันก่อน ครับ 1.5V ก็จะเป็น สีดำนะครับหน้ากระจังก็จะเป็นสีดำตาไฟโอเคแม็กเดิมนะครับ ยาง185 55 16 185 55 16นะ ไม่ติดซุ้มนะครับลูกค้าไม่ต้องไประเบิดซุ้ม ไม่ต้องไประเบิดซุ้มเพราะเป็น185อ่ะมาดูครับมาดู มาดูสันประตู ลูกค้า รับประกันเรื่องชนเรื่องคว่ำนะ สันประตูนี่โอเคเลยสันประตู นะครับ ตาไฟไอไฟท้ายโอเค ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ รับประกันเรื่องชนเรื่องคว่ำนะครับเป็น5ประตู ไฟท้ายโอเคแม็ก เปิ๊บมาเลย สันประตูนี่ เป๊ะนะสันประตูนี่เป๊ะเลย สันประตู เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ เข้ามาดูเลย เดี๋ยวติดเครื่องก่อน ติดง่ายนะครับ หมายเท่าไหร่100,000 100,000โอเค ไม่เยอะไม่เยอะถือว่าน้อยนะถือว่าน้อยสำหรับรถปี11ก็อันนี้เป็น กระจกปรับมองข้างนะ อันนี้ควบคุมกระจกประตูข้างนะครับ เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันตัวนี้จะเป็นตัว V นะ ส่วนในวิทยุเนี่ยเจ้าของเนี่ยเปลี่ยนมาดินเดียว เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หนุ่มเปลี่ยนเป็น2ดินให้ เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น2ดินให้ โอเคแอร์เย็นดี อ่ะเดี๋ยวไปดู น้ำเครื่อง อ่ะมาดูน้ำเครื่องกันครับลูกค้า มาดูน้ำเครื่องก็ จะเป็น ABS นะครับเป็น ABS นะ เครื่องตัวเครื่องเนี่ยไม่เคยโอเวอร์ฮอนนะครับไม่เคยผ่า นะครับไม่เคยผ่าไม่เคยผ่าตัวนี้ ไอตัวนี่ก็ยังเห็นร่องรอยอยู่ นะครับเป็นสีแต้มจากโรงงาน ก็ข้างในก็โอเคครับลูกค้าเฮ้ยเดี๋ยวมาดูนี่แผ่นเพจก่อนอ่ะไหลมาดูแผ่นเพจแป๊บนึงอยู่ฝั่งโน้น ไหลมาดูแผ่นเพจแป๊บนึง ให้ลูกค้าดูหน่อย ให้ลูกค้าดู นะตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็น Honda จะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าตัวนี้ไม่มีร้านวงยนต์ไม่ซื้อนะบอกก่อน เดี๋ยวจะเข้ามาขายแล้วเสียเวลา ถ้าไม่มีแผ่นเพจมาไม่ซื้อครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาบอกรายละเอียดของตัวรถรายละเอียดราคา ตัวนี้เป็น ตัว Honda Jazz 5 ประตูนะ ปี 2011 1.5V นะครับ ราคาอยู่ที่ 300,000 ต้นนะครับผ่อนเต็มตามสัญญานะ 6,000 ต้น แต่ว่ามีโปรช่วย 10,000 บาท ช่วยผ่อนเดือน 2,000 5 เดือน ลูกค้าจะผ่อนแค่ 4,000 ต้นนะครับ เป็นเวลา 5 เดือนนะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันนะครับ เป็นกรองเครื่องกรองอากาศ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไปนี่พร้อมใช้งานนะ ไม่ใช่เอาไปซ่อม พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าเรารับประกันให้ นะครับ เอกสารครบ มาเลยครับ พี่หนุ่มพงษ์ยนต์รถบ้านเกรดA 0866662616 ครับ ขอบคุณครับ